รีวิวเสียมนะครับ เสียมคนสวนนะครับผม ต้องใช้รุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นดินถมใหม่เนี่ย แข็งมากนะครับ เสียมเล็กๆเนี่ยผมขุด หักมาหลายด้ามแล้วนะ ต้องเอาเสียมเหล็กแหนบนะครับ หนาๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เป็นด้ามเหล็กนะครับผม ตัวด้ามก็หนานะครับผม ด้ามนี้หนักไม่กว่าไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะครับ เดี๋ยวจะลองขุดให้ดูสักหลุมนะ เดี๋ยววันนี้จะปลูกมะพร้าวนะครับผม